สวัสดีครับผมวันนี้มาทำการอัปเดตเจ้าตัว OBS กันนะครับ เห็นหลายคอมเมนต์ว่าอัปเดตแล้วใช้งานเจ้า Lower Third ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมยังใช้เวอร์ชันเก่าอยู่นะครับ เป็นเวอร์ชัน สองจุดเจ็ดจุดหนึ่งจุดสาม อยู่นะครับ ตอนนี้เขาไปเวอร์ชันไหนกันแล้วเรามาดูกันครับ ตอนนี้เจ้าตัว OBS นะครับ เป็นเวอร์ชัน สองจุดเจ็ดจุดสองจุดสี่ ไปแล้วนะครับผม ผมก็จะทำการ ตอนนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ เจ้าตัว Lower Third ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ยังทำใช้ได้อยู่นะครับ ก็ยังวิ่งวิ่งอยู่ อ่ะ มาทำการอัปเดตกันเลยครับผม ก็เสร็จสิ้นนะครับ อัปเดตรัน OBS ขึ้นมาครับผม เมื่อทำการเปิด OBS ขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ เจ้า Lower Third นะครับ จะเห็นว่ามันไม่ทำงานแล้วนะครับผม วิธีแก้ครับผม ติ๊กไปที่ Browser Source นะครับผม เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปนะครับผม ให้เปลี่ยนตัวนี้ครับผม Local File นะครับ เอาติ๊กถูกตรงนี้ออกนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ค่าตรงนี้มาจากไหนนะครับ ก็ให้พับหน้าต่างตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วเราไปที่ โฟลเดอร์ของ Lower Third นะครับ คลิกขวา Open File Location ครับ มาที่ OBS Studio นะครับ ที่เราติดตั้ง Lower Third ไว้นะครับผม ตัวนี้ครับผม Browser Source ดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ เราก็จะได้ Browser Source เป็น ยู อาร์ แอล นะครับผม ให้คัดลอกครับผม แล้วก็เอามาวางที่ตัว OBS นะครับ ตรงช่องนี้นะครับ วางเข้าไปเลย ก็จะได้ source code ตัวนี้มานะครับผม กดโอเคครับผม เจ้า Lower Third ของเราก็จะกลับมาแล้วนะครับ ก็คืออัปเดตหลังอัปเดตแล้วนะครับ ให้ทำตาม ที่ผมว่าไว้แล้วครับ แล้วก็เรื่องของตัว โลโก้ไม่มานะครับผม มีวิธีการแก้ไขดังนี้นะครับผม ให้เอาโลโก้ทั้งหมดนะครับผม มาไว้ในที่ ตัวนี้ครับ โลโก้ครับผม ถ้าท่านทำโลโก้เสร็จแล้วนะครับ ให้เอาโลโก้ทั้งหมดนะครับ มาไว้ที่ตรงนี้ครับ ได C นะครับ Program Files OBS Studio Logo นะครับผม เอามาวางไว้ในนี้ให้หมดเลยนะครับผม ถ้าเอามาจากที่ที่อื่นนะครับ เอามาจากโฟลเดอร์อื่นนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นโลโก้มานะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามกันใหม่คลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับ